Overdrive Youth Band Contest four.
สวัสดีครับ
พวกเราวง Goons มาจากโรงเรียนเตรียมอุดมดนตรีวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
สวัสดีครับ เชลซีครับธนิสรพงษ์วัฒนธรรม อายุ สิบเจ็ด ปี เล่นคีย์บอร์ดครับ
สวัสดีครับวุฒิครับนายธนิตแก้วโยธา อายุ สิบเจ็ด ปี เล่นกีตาร์ครับ
สวัสดีค่ะ น้ำชชยาสุริยจันทร์อายุ สิบเจ็ด ปี ร้องนำค่ะ
สวัสดีครับ คุณโนรัตนันท์ชัยเอี่ยมสะอาด อายุ สิบหก ปี เล่นคีย์บอร์ดครับ
สวัสดีครับ จูเนียร์ครับนพณัฎฐ์ อมรชยานันท์ อายุ สิบเจ็ด ปี ตีกลองครับผม
สวัสดีครับภูครับชัยชนกผู้เกิดอายุ สิบหก ปีเล่นเบสครับ ที่มาของชื่อวงนะครับก็คือพวกเรา หก คนครับเหมือนแบบเป็นเด็กแสบหกคนมารวมตัวกันเล่นดนตรีอะไรอย่างนี้แล้วก็จะใช้คำว่า Goons ครับเป็นสแลงภาษาอังกฤษครับประมาณนี้
แนวเพลงของเราคือ Pop Fusion ครับ feel ประมาณ Soul อาร์ แอนด์ บี อะไรประมาณนี้
ในทุกวงดนตรีนะครับเราก็จะมีแบบความหลากหลายของแนวเพลง ซึ่งในวงเราเนี่ยเราก็จะใช้แบบว่า Pop Fusion มาเป็นตัว main หลักของวงเรานะครับ แล้วเราก็จะมีใช้กลิ่นอายใช้ feel ของ อาร์ แอนด์ บี Soul เข้ามาด้วยครับ
พวกเราเริ่มเล่นกันนะคะ ตั้งแต่ต้นปีนี้
ครับผมก็มี อี ที ซี ครับ แล้วก็แมนพับเครับผม
วงเรานะคะ ใช้แนวเพลงเนาะที่คนส่วนใหญ่เขาไม่ใช้แข่งกันเนี่ย มาแข่ง
ก็รู้สึกตกใจครับตอนแรก เพราะว่าติดหนึ่งใน สิบสอง วงสุดท้ายจาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าวงเลยครับ แล้วก็ดีใจมากเลยครับที่ได้มาแข่งขันรายการ Overdrive นี้ครับ
ขอให้ทุกคนโชคดีเนาะ แล้วก็มาเจอกันได้ที่งาน Overdrive Youth Band Contest ครั้งที่ สี่ นะคะ จัดขึ้นณลาน Parc Paragon วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมเวลา หก โมง แล้วเจอกัน
Overdrive Youth Band Contest four.